สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมปังปอนด์นะคะ วันนี้ได้มารีวิวแกะกล่องของเล่นกันอ่า ของเล่นที่จะมารีวิววันนี้ก็คือ ฮัน อ่าอยู่ตรงหน้านี้เลย ก็จะเป็นเซต ร้านค้าคุณหนูนะครับอ่า มีได้กันสองแบบ เคยเล่นมาแล้วและซื้อนานมาแล้วในเซเว่นมานี้มีแบบใหม่แล้วแหละ อันนี้คือเป็นแบบเก่า เพราะว่าเราไม่มีเวลารีวิว งานแต่ตอนนี้ว่างแล้วก็มีเวลารีวิวก็จะมารีวิวให้ดูอ่าด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ เขาบอกว่า เหมาะสำหรับเด็กอายุสามขวบขึ้นไป เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยละกันนะคะ อ่า อ่ะหมดกล่องแล้ว ที่บ้านมีแค่สองแบบนะครับ ก็จะมารีวิวให้ดู สองแบบเลย โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวแต่ละตัวกันเลยละกันอ่ะ เดี๋ยวให้ดูบ้านกันก่อนละกันนะครับอ่ะบ้านก็จะเป็นแบบนี้ ทั้งสองอันเลย ตรงประตูตรงนี้นะคะจะเขียนว่า welcome welcome แล้วประตูตรงนี้เปิดปิดได้ทั้งสองอันเลย เนี่ยอันนี้ก็เปิดได้ ก็เดี๋ยวเรามาจัดด้วยกันเลยอ่ะ อ่ะตอนนี้มาอยู่ด้วยกันแล้ว จัดเลยอ่ะ รีวิวของก่อนละกัน ที่บ้านแต่ละหลังเนี่ยก็จะมีตัวแต่ละตัวนี่ บ้านหนึ่งหลังมีหมี หมี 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 มีลิง ลิงถือลูกท้อไม่ถือ แล้วก็มี ช้าง ถ้ามีหลังหนึ่งเนี่ยแต่ละตัวที่รีวิวไปเมื่อกี้ก็จะมีอย่างละตัวอ่ะแต่ถ้ามีสองสามสี่หลังเนี่ยแต่ละตัวที่ในนั้นเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเช่นมีบ้านสองหลังตัวหมี ลิงช้างก็จะมี เพิ่มอีกตัวหนึ่งอ่ะ มาดูกันที่ แคชเชียร์อ่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งแคชเชียร์ อันนี้เป็นป้าย อันนี้คือซูเปอร์มาร์เก็ต restaurant ตู้ ตู้เก็บของเหมือนกัน อันนี้ไว้ทำอาหาร อันนี้ ซิงค์ล้างจาน โต๊ะกินข้าว ร่ม กิน ร่มกินน้ำอ่ะ เก้า เก้าอี้นี่เก้าอี้นี้พิเศษคือมีรูปหัวใจด้วยอ่ะซูมซูมซูมอีกนิดนึง จะเป็นรอยจางๆ เก้าอี้ เก้าอี้ สามอัน สามอันด้วยกัน เราก็รีวิวไปหมดแล้วเกียร์ก่อนเกียร์ก่อน เราก็ต้องจัดตรงแคชเชียร์อะไรก่อนใช่ไหมเออเนาะ เออจัดตรงแคชเชียร์ กล้อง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  เห็นไหมเห็นไหม เห็นเห็นนะเห็นนะกล้องเห็นนะ ตู้เนี่ย จัด วางได้ยากที่สุดปล่อยมือก็ล้ม ก็เลยมีแนวคิดเราปิ๊งไอเดียขึ้นมา ไว้แบบนี้ให้มันอยู่ด้านหลัง ต่อมาเนี่ย โบ๊ะ อ๋อแล้วก็จะมีป้ายนี้ด้วย ติดตั้ง มันจะไปถึงที่แล้ว กล้องหลบหลบหลบต้องหลบไปหน่อย อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ตัวเรายังไม่สมบูรณ์ ขั้นตอนสุดท้ายคือมาจัดตัวละครของเรา ก่อนอื่นเนี่ย แบ่งตัวที่มันทำหน้าที่เป็นแคชเชียร์ก่อนไหมเออเคลียร์ตังเองไม่ได้นะ มาจัดอุ้ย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  ถล่มถล่มถล่ม กลับมาอยู่ในสภาพของปกติของเจ้านะ อุ้ย อุ้ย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  แล้วก็ตัวที่มากินข้าว กินข้าวแล้วก็อีก มาจิกน้ำอ่าโอเค แล้วตัวสุดท้ายเราจะจัดไว้ตรงไหนดี เอามาทำอาหารดีกว่า ทะเดนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะ อ่านี่ ก็จะเป็นอ่าอืมซินอี นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พอแล้ว ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และถ้าคุณถูกใจ อย่าลืมกด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะคะ อย่าลืมกด subscribe และสำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย